สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญรูปเหมือนปั๊มหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ออกปีพ.ศ. 2505 พิมพ์ตัวทอใหญ่ จังหวัดปัตตานีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมถ้าพระเครื่องสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวองค์พระเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับผมจะดูนะบริเวณตรงพื้นด้านในมุมตรงกลางลักษณะแบบนี้นะจะเป็นเส้นลวดตัวทอทหารนะครับผมแล้วบริเวณด้านข้างเนี่ยจะมีเม็ดใหญ่ๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงด้านหน้านะครับผมตรงพื้นด้านในตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับผมดูบริเวณตรงกลางตรงนี้นะเส้นลวดตัวทอทหารเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงข้างเส้นลวดตัวทอทหารเนี่ยจะมีเม็ดใหญ่ๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงมุมล่างนะเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยมุมล่างของเส้นลวดจีวรเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานบัวนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะบริเวณตรงพื้นฐานบัวเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงฐานบัวนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเส้นลวดฐานบัวเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะ ที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดคอท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดคอนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวเฉียงนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้เข่าท่านนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมใหญ่ๆอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงใต้เข่าท่านเนี่ยบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมใหญ่ๆอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะลักษณะก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะคล้ายๆสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวนะครับผมองค์พระกันบริเวณตรงพื้นผิวนะครับผมค่อนข้างที่จะตึงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงปู่ทวดนะครับผมลักษณะใบหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยตัวทอเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมพิมพ์ทอใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางลำตัวองค์พระนะบริเวณตรงกลางเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้พระที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับผมลักษณะตัวทอเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับยาวลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมตรงบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปเป็นเส้นลวดยาวลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดบางๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดไม้โทนะตรงปลายเส้นลวดไม้โทเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆออกมาอีกทีนึงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดไม้โทนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดไม้โทเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะครับผมออกมาอีกทีนึงอยู่บริเวณตรงนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมแตกออกมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงตัววอแหวนเนี่ยตรงปลายเส้นลวดตัววอแหวนเนี่ยจะมีขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัววาแหวนนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดตัววาแหวนเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงพื้นเนี่ยจะมีรอยยับยับนะครับผมยาวลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะเป็นพื้นนะครับผมรอยยับนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆดินน้ำมันที่ไม่เป็นก้อนเนื้อเดียวกันนะครับผมจะเป็นรอยยับลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็นรอยยับนะครับผมยาวลักษณะแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับผมจะเป็นรอยยับนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเหมือนแผ่นทองแดงนะครับผมขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่งลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวนะครับผมเหรียญกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผมหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ part ลักษณะการปั๊มแบบนี้จะเป็นปั๊มหนาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมด้านข้างเนี่ยจะหนาลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมตัวตัดมุมฝั่งขวาตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผม มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางนะครับผมเห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมครับผมการตัดเนี่ยจะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดองค์พระนะครับผมบริเวณนะครับผมตรงตูดองค์พระนะครับผมตรงมุมด้านบนเนี่ยลักษณะตัวตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมองค์พระเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือผมนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดองค์พระนะครับผมมุมล่างนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็รับเช่านะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ